คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับเริ่มจากแถวในแนวนอนเราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลมาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับเริ่มจากงวดก่อนหน้าแล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบันโดยแถวที่1ถึงแถวที่6จะเป็นวันที่1แถวที่1นจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหนักสิบหลักหน่วยแถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่ 10, ถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัวโดวยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากเราจะนําเลขท้ายสามตัวทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับสังเกตดูว่า3า8จะน้อยกว่า589 5 8อจะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870 นะครับเราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากต่อไปแถวที่19เก้าและแถวที่20่ิบเป็นเลขท้าย2ตัวสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่น2ตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1กันยายน2567ันาหสำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขเด่น3เลขแต่ละสูตรเข้ามาแล้ว6กงวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่หใช้แถวที่สองบวกด้วยแถวที่ห บวกด้วยแถวที่11บวกด้วยแถวที่13และบวกด้วยแถวที่17ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยสก็จะได้เลขเด่น2ตัวล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน2567ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16พฤษภาคม2567 ศูบวกศเป็น 0, 0 0นบวกสเป็น 3, 3 3มบวกเเป็น10 10ิบวกแเป็น18 18ปบวกสเป็น22ก็จะได้เลขเด่นสองเลขท้ายสองตัวล่างงวดวันที่1มิถุนายนสองพันออกสีสองก็เข้าเลขสองเข้าสตัวล่างเป็นงวดที่ห ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง28ก็เข้าเลข2เข้า2ตัวล่างเป็นงวดที่6ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่1น,นี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวล่างงวดวันที่1กันยายน2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16สิงหาคม2567 9บวก7เป็น16 16บวก3เป็น19 19บวก6เป็น25 25บวกสเป็น27 ยี่สิบเจ็ดบวกสี่เป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่งถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับต่อไปเป็นสูตรที่สองใช้แถวที่สองบวกด้วยแถวที่สามสองครั้งบวกด้วยแถวที่สิบสองและบวกด้วยแถวที่ยี่สิบได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยสี่ ก็จะได้เลขเด่น2ตัวล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16มิถุนายน2567ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1มิถุนายน2567 3บวก0เป็น3 3บวก0เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวกสเป็น9 9บวก4เป็น13ก็จะได้เลขเด่น3เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16มิถุนายน2567ออก3 1ก็เข้าเลข3เข้า2ตัวล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง2 8ก็เข้าเลขสอเข้า2ตัวล่างเป็นงวดที่5ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขเด่นสองตัวล่างงวดวันที่หกันยายน2,567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16สิงหาคม2567 9กบวกหเป็น14 14ีบวกหเป็น19 19กบเวกสเป็น23 23ิบวกแเป็น31 31ิบเวกสเป็น35ก็จะได้เลขเด่น5ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สใช้แถวที่5บวกด้วยแถวที่8บวกด้วยแถวที่ 10, บวกด้วยแถวที่15และบวกด้วยแถวที่16ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยสองก็จะได้เลขเด่น2ตัวล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน2567กก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16พฤษภาคม2567 9บวก7เป็น16 16บวก1เป็น17 17บวก7เป็น24 24บวก8เป็น32 32บวก2เป็น34ก็จะได้เลขเด่น4เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่1มิถุนายน2567 ออก4 2ก็เข้าเลข4เข้า2ตัวล่างเป็นงวดที่หนึ่งต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆนดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆนเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวล่าง2 8 ก็เข้าเลขสองเข้าสองตัวล่างเป็นงวดที่6ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวล่างงวดวันที่1กันยายน2567รอยที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ6บวก1เป็น7 7บวก3เป็น10 10บวก7เป็น17 17บวก7เป็น24 24่บวกสเป็น26ก็จะได้เลขเด่น6ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขดับ2ตัวล่างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่รรสรรสวนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย l ล n e i อของผมนะครับ ad 9 hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อน,นก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อ,ตอไปก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนในบลายเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับโดยลไอของผมนะครับ @812 CXWQB มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างเลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนปักหลักร้อบนปัก สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต,ต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่น,นาน ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ, like, กกรดดรบเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ